วิวมาสคาร่าซ้ำไม่ซ้ำแรกมาสคาร่าหัวแม่เหล็กแบรนด์ไทยแบรนด์เมอริก้านะคะ อันนี้ซ้ำอยากแบบเน้นความธรรมชาติ อันนี้มีสองสีเลยสีดำกับสีน้ำตาลมาสคาร่าเขียวในตำนานไม่ซ้ำยังไม่ได้แบบออกไปข้างนอกเลยตาก็แบบแพนด้าเรียกพี่เลยอะคือแพนด้าหนักมากแบบมาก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 ขนตาตกตั้งแต่ 3 นาทีแรกล่าสองหัวมีหัว primer กับหัวธรรมดาของจูดี้ดออันนี้ไม่ซ้ำแต่ว่าไม่ใช่ไม่ดีนะ อันนี้ดีสำหรับปัดขนตาล่างจะดีมาก คือหัวเป็นแบบนี้เล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ที่ไม่ซ้ำเพราะว่าตรงนี้หัวมันอ่อนมากเลย แล้วก็ หัวตรงนี้นะคะ จะเป็นหัว primer วีแบบนี้ปัดขนตาล่างดีมาก แต่ว่าไม่ซ้ำจูดี้ดอหัวแม่เหล็ก อันนี้ที่แบบไวรัลมากๆ ไม่ซ้ำเพราะว่าชอบของเมอเรก้ามากกว่าเพราะเมอเรก้ามันติดไอ้นี่มามากกว่าไอตัวเนื้อมาสคาร่าของอันเนี้ยมันแน่นมากพอเปิดมาทุกคนเห็นปะมันรูดออกไปหมดเลยเวลาปัดมันต้องแบบเนี่ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บซ้ำๆซากๆอะ Canmake ตัวหัวแบบนี้ไม่ซ้ำรู้สึกว่าปัดแล้วมันเลอะแล้วก็ เฉยๆคาร่านางโชว์อันนี้ซ้ำแบรนด์ไทยปัดดีมากเป็นแบบว่าหัวเป็นวีวีแบบนี้นะคะ เป็นติ๊กซี่แบบนี้ นี่ อันนี้ก็ปัดดีเหมือนกันแต่เราสำหรับเราก็ขนตาตกนิดนึงแต่ถือว่า ดีนะ Canmake รุ่นที่เป็นหัวหวีแบบนี้ที่แบบตัวดัง อันนี้ไม่ซ้ำเพราะว่ามีอันที่ชอบมากกว่าแต่ใช้ดีเหมือนกันแม่ลุงสีดำอันนี้ไม่ซ้ำเราใช้แล้วขนตาตกแต่ว่าปัดง่ายอันนี้จะเน้นแบบขนตาเรียงเส้นแล้วก็ล้างง่ายหัวแปรงเป็นแบบนี้ถึง 3 ตัวลูกรัก อันนี้คือซ้ำหมดเลย แต่เราจะมาเริ่มที่ตัวนี้ก่อน อันนี้คือที่ 3สำหรับเรา อันนี้คือยังไม่ mass นะ แต่จะบอกว่าใช้ดีมากของ Baby Bite มีตัวที่เป็นแบบเหมือนแหนบแหนบแบบนี้จับช่อมาให้ด้วย ดีมากปัดขนตาแบบเรียงเส้นสวยมากเอามาเป็นอันดับ 2 อันนี้ถูกมาก 60 กว่าบาทของพารานะคะ คือ 60 กว่าบาทถูกมากแล้วปัดมาด้วยวันนี้เห็นปะขนตาได้แบบนี้เลยคือดูดิ สวยมากปัดขนตาล่างก็แบบดีทนกันน้ำถูกแบบ เลิศอันดับหนึ่งในใจเรามิลเล่คืออยากจะซ้ำสัก18ล้านรอบอันเนี้ยใช้หมดไป2แท่งแล้ว อันนี้คืออันเล็กที่มันมากับเซตแต่ หายไปไหนเอ่ย คือตอนเนี้ยเราทักไปถามเขาบอกว่าอยู่ในขั้นตอนการผลิตอยู่รับสายจับช่อแบบชอบแบบขนตาเรียงเส้นแบบสวยๆ ไม่ได้ชอบสะพรึงแบบเราคือแบบ feel เกาหลีอ่ะ อันนี้คือโคตรดีแล้วโคตรทนอยู่แบบทั้งวันขนตาไม่ตกเลย คือแบบดีจริงๆ ใครไปเลื่อนดูในช่องเราหรือว่าอีกช่องหนึ่งได้ ปัดอันนี้บ่อยมากรีวิวบ่อยมากคือ โคตรดีแต่ว่าไม่มีขายอยู่ตอนนี้ ถ้ามีขายจะลงคลิปให้คือแบบดีมากของมิลเล่ทุกคนจำไว้นะแท่งอันเนี้ยแบบเนี้ยมันจะมีแท่งใหญ่ด้วย ดีโคตรจริงๆให้เป็น number one แต่โปรดกลับเอามาขายด้วยนะอันนี้ขึ้นอยู่กับขนตาของแต่ละบุคคลใครใช้อันไหน แล้วแบบปังมากมาแชร์ อยากรู้อยากไปซื้อตามเพราะชอบซื้อมาสคาร่ามาก